สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพค่ะ วันนี้เราพามาดูอีกหนึ่งสินค้ารีไซเคิล นั่นก็คือขี้กลึงค่ะ ขี้กลึงจะเป็นขี้กลึงเหล็ก ขี้กลึงทองเหลือง ขี้กลึงทองแดง ก็จะ เป็นฝอยๆอะค่ะที่เขากลึงแล้วมาจากโรงกลึงอะค่ะเขาเรียกว่าขี้กลึงนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นขี้กลึงเหล็กนะคะ ขี้กลึงทองเหลือง ขี้กลึงทองแดงก็จะมีราคาแพงก็จะมีร้านรับซื้อ เยอะแต่ขี้กลึงเหล็กนะคะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้คือหาร้านขายยากมากปี2ปีมานี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะขี้กลึงเขาก็รับซื้อกันอยู่โลละ 5-6 บาทเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้ ไม่ค่อยมีร้านรับซื้อนะคะ แต่วันก่อนเราไปเห็นร้านรับซื้ออยู่โลบาท2บาทนะคะ เราก็จะเอาไปขายนะคะ ติดต่อเขาแล้วเขาเอาไปขายโลละ2บาทนะคะ ทุกคน ปกติเราก็ไม่ได้รับซื้อนะคะ ไม่ได้รับซื้อขี้กลึง แต่อันนี้ได้มาฟรีๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นานแล้วรำคาญรกมากก็เลยจะเอาไปขายนะคะ แล้วพี่ลีบอกว่าที่เป็นผงๆนี่ไอ้ที่เป็นผงมากๆอ่ะที่เป็นแบบ ขี้เถ้าเลยแบบนัวเขาก็ไม่เอานะทุกคน เวลาเอาไปขายก็ต้อง
ยากเลยนะ
ดูด้วยนะคะ ติดขยะติดอะไร คือเขาเอาเศษเหล็กที่เป็นขี้กลึงจริงๆนะ ไม่ใช่เอาแบบ ฝอยสนิมนะ อันนี้คือฝอยแบบ ให้มันมีเนื้อเหล็กมั่งอะนะทุกคนให้มันเป็นเนื้อเหล็กอยู่มั่งนะ ไม่ใช่ว่าเอาเป็นแบบฝอยแบบนู้นเราก็ต้องคัดแยกให้เขานะคะ อันนี้คือมีอยู่แล้วนะคะทุกคนเนาะแต่ปกติเราก็ไม่ซื้อนะเราก็ไม่ซื้อ แต่อันนี้มีแบบ เขาให้มาค่ะ ก็เลยจะเอาไปขายนะคะ ก็ไปเห็นร้านหนึ่งเขารับซื้ออยู่โล2 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขายกันค่ะ เราก็มีอยู่ในนี้ประมาณ หลายร้อยโลนะทุกคน อยู่ในกระสอบบิ๊กแพ็คอะ เอาไว้นานแล้วมันโอ๊ยเอาไว้นานแล้วมันไม่มีคนรับซื้อทุกคนเนี่ย ก็ ประมาณ300 โลเนาะโล2 บาท300 โลก็เท่าไหร่600ก็ดีกว่าทิ้งไว้คือมันรกอ่ะทุกคนจะเอาไปทิ้งก็เอาไปทิ้งไม่ได้อันนี้คือเขาให้มาฟรีๆนะทุกคนเนาะเขาให้มาฟรีๆแล้วเราก็เอามาทิ้งไว้นานแล้ว หลายประมาณ2-3บิ๊กแพ็คเนาะบิ๊กแพ็คหนึ่งก็ประมาณ100 โลได้ ประมาณนั้นแหละไม่เกิน300 โลทุกคน ก็เลยจะเอาไปขายนะคะ ทุกคนก็มาเลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าขี้กลึงเขาก็รับซื้อนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่าร้านไหนแล้วราคาค่อนข้างต่ำนะ ราคาค่อนข้างต่ำแต่เราได้มาฟรีๆนะคะ ทุกคนเราก็เลยเก็บไว้เมื่อก่อนนะเขาซื้อโล 5-6 บาทเลยนะ แต่หลังๆนี่มันถูกมากค่ะทุกคนก็เลยว่าจะเก็บไว้ขายตอนแพง แต่มันก็ไม่แพงสักทีนะคะ แล้วมันก็รกมากก็เลยตัดสินใจจะเอาไปขายนะคะ โล2 บาทก็เอาไปขายค่ะ ทุกคนก็ จะเอาไปทิ้ง ถ้าเราเอาไปทิ้งเราก็ต้องบรรทุกไปอยู่ดี แล้วก็ต้องบรรทุกไปทิ้ง เราก็สู้บรรทุกไปขายดีกว่าค่ะ บรรทุกไปขายก็โล2 บาทนะทุกคนเนาะโล2 บาท100 โล200 บ้านท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะคะขี้กึงซื้อโลเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับที่สงขลาภาคใต้ก็ประมาณนี้ค่ะโลละบาท2บาทแล้วบางร้านก็ที่เคยรับซื้อก็ไม่รับซื้อกันแล้วนะคะหวังว่าคลิปของเราจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ